รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่เพชรครับ
สวัสดีค่ะโจ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะจะมานำเสนอเรื่องราวที่มีอรรถรสมาสู่คุณผู้ชมนะคะ
ใช้คำก็แปลกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
ดูลึกซึ้งอ่ะ พูดถึงคำว่าอรรถรสประสบการณ์อะไรต่างๆ
ดูแก่เหรอ
รู้สึกว่านี่ไม่ใช่พี่เพชรที่ผมเคยรู้จักนะ
ทำไมล่ะคะพี่เคยเป็นนักเขียนมาก่อนนะคะโจ
จริงเหรอ
จริงๆจริงพี่เคยเป็นนักเขียนมาก่อน
เหรอ
ใช่
แล้ววันนี้แขกรับเชิญของเราจะเกี่ยวข้องอะไรกับนักเขียนบ้าง
วันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ยนะคะก็จะเป็นนักเขียนเหมือนกัน
จริงเหรอ
ใช่เป็นคนที่สร้างอรรถรสให้เราเหมือนกัน
อ๋อ
ชื่ออะไรนะคะ นามปากกา
นามปากกาผมว่ามีชื่อพี่มนพาพาพี่มนโกลาบจันทร์
พี่มนพา พาพี่มนโกลาบจันทร์โอ้โหมี
โหเราพบกัน3 คนเลยเหรอพี่
คนเดียวแต่เขามีหลายนามปากกา
อ๋อ มีหลายนามปากกา
เอ อใช
เดี๋ยวก่อนพี่เพชรก็เคยเขียนนวนิยายเหรอ
่ พี่เคยเขียนนวนิยาย
จริงเหรอ
ใช่ทำหลายสิ่ง
เดี๋ยวก่อนเทปที่แล้วพี่บอกว่าพี่ทำหอพักด้วย
อืม อ่า
มาเทปนี้พี่ก็อนุมานตัวเองว่าเฮ้ยฉันเคยเขียนนวนิยายด้วย
ใช่ ไม่ได้อนุมานพี่เคยเขียนจริง
นี่เป็นนักเขียนด้วย
ใช่พี่ทำหลายอย่าง
เฮ้ย นี่หลายอย่างมากเลยนะเยอะเลยนะ
คือโจต้องเข้าใจคนพิการสามารถทำอะไรได้หลายอย่างที่มากกว่าที่คุณคิดค่ะเย
นี่เยอะเลยนะ
้
เยอะนะ
เอ้ย อะไรอาชีพเยอะเหรอ
ไม่พี่อะเยอะ คือก็
ตลอดเลยคุณผู้ชมให้ต้องอดทนขนาดนี้เนี่ยไปหาแขกรับเชิญวันนี้
<laughs> จริงๆ
ไป
เยอะจริงๆ
ไม่จริง
ประสบการณ์เยอะ จะบอกว่าประสบการณ์เยอะ
ไปหรือยังล่ะ
เพราะความใส่ใจคือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์ สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
OR พร้อมร่วมสร้างโอกาสไปกับคุณ OR โอกาส
สนับสนุนโดยสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากธนาคารออมสิน ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มานั่งอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะคะสวัสดีกันก่อนดีกว่า
สวัสดีครับ
ค่ะ เจ้าของนามปากกานะคะ พี่มนพา พาพี่มนโกลาบจันทร์โอ้โห วันนี้เนี่ยนะคะ ต้องมาเปิดเผยตัวจริงกันแล้วล่ะค่ะว่าเป็นใครกันนะคะ ที่มีนามปากกาแบบนี้ให้น้องแนะนำตัวกับคุณผู้ชมที่บ้านค่ะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ ชื่อแพรวนะคะ
ชื่อแพรว
เป็นทายจิรคงพิพัฒน์
ชื่อจริงชื่อเพทาย
ค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
เหรอ
31ค่ะ
ที่พี่เพชรบอกนะครับก็คือน้องแพรวเนี่ยเป็นคนที่เขียนนวนิยาย
นวนิยายสิคะ
เขียนนามปากกาตั้งหลายคนเนาะ
อืม
มีใครบ้างนะครับพาพิมล
พาพี่มนพี่มนพา
พิมมาลา
พี่มนต์
พี่มนพา
อ๋อพี่มนพาพี่มนพาไม่ใช่พิมมาลานะ
ค่ะ พี่มนพา โอ้ยคิดถึงแต่พิมพ์ตลอด
อันนี้แซวเล่น <laughs> แล้วก็มีโกลาบจันทร์ นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ได้วิชาความรู้ในการเขียนอย่างนี้มาจากไหน
ได้มาจากการอ่านเอง
อ๋อ
อ่านเอง
แบบ
ใช
เป็นคนชอบอ่านนิยายมาก่อน
่
แล้วก็เหมือนแบบว่า
เหรอ
มันก็ค่อยๆซึมซับวิธีการเขียนของนักเขียนมา
ค่ะ
เหรอขออนุญาตถามส่วนตัว แล้วเราพิมพ์ยังไงเราเขียนยังไงแล้วเราทำยังไงอะครับพิมพ์ได้
ปกติจะนอนพิมพ์ในมือถือค่ะ
เหรอ
ค่ะ
โอ
แล้วก็ห้ลังจากนั้นก็จะส่งงานในมือถือมาเข้าอีเมลตัวเอง แล้วก็มาเช็คในคอมอีกที เพราะว่าไม่สามารถแบบเรานั่งนานๆไม่ได้
แพลวดูก่อนนะคือพิมพ์ในมือถือเป็นเล่มอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ
มันก็จะต้องหลายหน้ามากนะถ้าเกิดสมมติว่าในโน้ตปุ๊บมันคือหลายหน้ามาก
เดี๋ยวก่อนอันนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่ผมมีคำถามว่าต้องเขียนมานานพอสมควรเพราะว่ามี
อืม
เรียกว่ามีผลงานมาหลายเล่มมากกี่เล่มนะครับ
20ค่ะ
20เล่มพิมพ์ในมือถือได้เนี่ยเขาเรียกว่าต้องใช้สมาร์ทโฟน
เออถูกต้องถูกถูก
ก่อนรุ่นสมาร์ทโฟนล่ะเพราะว่านี่20กว่าเล่มเนี่ย
ก็แพลวมาพิมพ์ตอนมีสมาร์ทโฟนนี่แหละ
ก็ต้องเพิ่งมาพิมพ์เมื่อไม่กี่ปีแต่ก่อนหน้านี้พิมพ์ยังไงอะ
ก่อนหน้านี้คือก็ยังมีแรงอยู่ก็พิมพ์ในคอมได้แต่ว่า มาช่วงประมาณ6 7 7 6 7 ปีหลังนี่ค่ะที่ว่าแบบแรงน้อยลงก็เลยต้องนอนพิมพ์
อ๋อ
อันนี้อาจจะเป็นที่มาของนามปากกาไงพี่พิมพ์มาลา
พิมพ์ไม่ใช่สิ
พิมพ์แล้วเรื่อยล้า
พิมพ์ละพา
อ๋อพิมพ์ละพาไม่ใช่พิมพ์เมื่อยล้า
พิมพ์ละพา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พิมพ์ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้แซวเล่นแซวเล่น
พิมพ์เมื่อยล้าโอ้
นะ <laughs> เอาเผื่อไง
ชึงชึงชึง น้องแพรวทีนี้เนื่องจากว่าเราเป็นคนพิการเหมือนกันเนี่ยแอบถามนิดนึงว่าเป็นอะไรถึงไมถึงนั่งวีลแชร์
เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ
อันนี้คือเป็นมาตั้งแต่กำเนิดหรือว่า
เป็นประมาณ
โตแล้ว
ขวบ2 ขวบค่ะ
ทำไมถึงเป็นได้อะคะโรคเนี้ย
เป็นโรคทางพันธุกรรม
อ๋อ
อืมเรามีการรักษายังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ต้องรักษาแบบ ตามอาการนะคะ
อืม
อืม
มีกินวิตามินแล้วก็ ระวังไม่เป็นหวัดอะไรพวกนี้
อืม
ค่ะ
แพรวคะแล้วการทำงานในลักษณะแบบนี้เนี่ยคือเอื้ออำนวยกับเรายังไงบ้างอะคะ
ก็สำหรับแพรมันก็ ดีตรงที่เราไม่ต้องแบบว่า ตกไปนอกบ้านทุกวันเพราะว่า
ไม่ต้องออกเดินทาง
เออใช่
มันไม่สะดวกสำหรับแพรเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นงานที่พึ่งพาคนอื่นน้อย คือเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองแบบพิมพ์เองคิดเองหรือว่าคือเราไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นมาก
อืม ค่ะเฮ้ยโจแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคือ
เก่งจังเลย
พ่อพี่เนี่ยนะก็อยากให้พี่อะเขียนนวนิยาย
เออ
แต่คือจริงๆแล้วเนี่ยการเขียนนวนิยายเนี่ยมันไม่ง่ายนะคือเอาจริงแล้วแอบเล่าให้ฟังว่าพี่เนี่ยเขียนอยู่เรื่องนึง
จริงเหรอพี่เพชร
เฮ้ยตื่นเต้นเกินไป
ไม่อันนี้จริงๆคือเขามีทำหอพักด้วยนะเทปที่แล้วเขามีแบบโชว์ว่าเขามีทำหอพักนี่เขียนเป็นนักเขียนด้วย
<laughs> เออ เออเราทำ เออเขียนเป็นนักใช่ก็คือ
แนวไหนพี่แนวไหน
แนวตลก
ไม่ออกมาเนี่ยแนวตั้งหรือแนวนอนอยากจะรู้ว่า
ฮะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแพรมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะคุยกันไม่รู้เรื่องไงแพรนะ
เล่มไหน เป็นแนวตลก
เป็นแนวตลกคือเอาเรื่องสมัยเรียนเนี่ยมาเขียนแต่เขียนได้เล่มเดียว
เออ ก็คือมีแรงบันดาลใจเขียนได้เล่มเดียวแต่ไม่ได้ตีพิมพ์นะไม่มีใครซื้ออ๋อตีพิมพ์ด้วยเหรอเป็นไงอยู่บนเชลฟ์นานเท่าไหร่ครับ
เขียนเล่มหนึ่ง ตี ตีอยู่ ฮะ ก็นานเดี๋ยวใช้เวลา <laughs> เออ
<laughs> กว่าจะขายออก อันนั้นชื่ออะไรของพี่เพชรชื่ออะไร
ชื่อข้างในกระโปรงสีม่วงเพราะ
ไม่ชื่อจริงอ่ะชื่อจริงนามปากกา
เพ ชรน้ำหนึ่ง
เพชรน้ำหนึ่งอ๋อแต่ใช้นามปากกาว่า
เออใช้ชื่อเพชรน้ำหนึ่ง เพชรน้ำหนึ่งเหมือนกัน ไม่ได้มีความคิดอะไรขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวอะไรกัน
ไม่มีนามปากกา แต่ละอย่างที่เราเขียนออกมาเนี่ย คือเราได้แรงบันดาลใจจากไหนหรือว่าเรามีจินตนาการยังไง
ปกติก็จะได้จาก การดูข่าวสารหรือว่า ดูหนังฟังเพลงค่ะ
อือฮึ
คือเป็นเรื่องที่แบบ ผ่านตาหรือว่าเข้ามาในชีวิตเราเรื่องเล็กๆอะไรเงี้ยมันก็จุดประกายได้
เป็นแนวรักได้เลย
อืม
แล้ว feedback คือพอคนอ่านเขาอยากจะเจอเราเงี้ยแล้วพอเขารู้ว่าเราเป็นแบบนี้เขาแบบทึ่งไหมทึ่งในความสามารถของน้องแพรวไหมครับ
บางคนที่เพิ่งมารู้เขาก็ จะแบบทึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ชื่นชม
น่ามหัศจรรย์มากนะผมว่าน่าชื่นชมและน่านำเป็นตัวอย่างมากๆเลยน้องแพรวครับแล้วผลงานชิ้นไหนที่น้องแพรวแบบภูมิใจที่สุดเลย
ใช่
ก็คงเป็นไต้ฝุ่น
ไต้ฝุ่นเล่มนี้
ใช่เพราะว่าแบบได้รางวัลมันก็เลยเหมือนเป็นอะไรที่สุดในชีวิตการเขียนของเรา
อืมได้
รางวัลเหรอ
รางวัลอะไรครับ
รางวัลฮาร์กอวอร์ด
ได้รับรางวัล Art Award ด้วย
ค่ะ
อ๋อยินดีด้วยแล้วเล่มแรกเลยที่เขียนคือเล่มไหนครับ
เตรียมคลื่นรักเสน่หานั้น ดัดชอบ
นี่ นี่คือเล่มแรกเลย
ค่ะ
คลื่นรักเสน่หา นะครับนี่แล้วคิดว่าเสน่ห์ของนวนิยายที่น้องแพรวเขียนเนี่ยเสน่ห์อยู่ตรงไหน
อืม
สำหรับแพรวชอบ เขียนอะไรที่มันแตกต่างพยายามไม่เขียนซ้ำ แนวเดิมของตัวเอง แล้วก็ไม่ซ้ำกับ คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากเขียนอะไรที่มันต่างออกไปให้คนอ่านรู้สึกว่าได้อะไรใหม่ๆได้ความรู้สึกใหม่ๆเหมือนให้เขาแบบสนุกหรือเซอร์ไพรส์ไปกับการพยายามทำงานของเรา
รายได้จากการเขียนหนังสือเนี่ย เป็นไงบ้าง แนวคิดในการใช้ชีวิตเนี่ยมันจะเป็นไปในแนวทางไหนอะคะ
เพราะความใส่ใจคือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
OR พร้อมร่วมสร้างโอกาสไปกับคุณ OR โอกาส
ตอนนี้เราก็นั่งอยู่บริเวณหน้าบ้าน
ใช่เป็นหน้าบ้านที่น้องแพรวเนี่ยเขาจะมานั่งดูสีของสีเขียวบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแพรว
มีกลิ่นหอมของต้นโมกนะแล้วก็มีสมาธิอ่ะผมว่า
ใช่คือตรงนี้มันมีต้นแก้วตรงนี้นะแล้วก็มีต้นโมกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ได้เบรก ใช่ ก็เป็นบรรยากาศชิลๆเนาะแต่ผมว่านะงานเขียนเหมือนจะมีความง่ายหลายคนคิดว่านั่งเขียนไปแต่ผมว่าจริงๆทุกงานต้องมีอุปสรรคและอุปสรรคของน้องแพรวนี่คืออะไรบ้างครับ
ใช่ ค่ะ
จริงๆก็เป็นเรื่องร่างกายเนี่ยแหละแบบบางทีเราทำงานแบบนานๆอะไรเงี้ยค่ะคือเราจะเมื่อยเร็วหรือว่า
อ๋อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยกว่าคนอื่น ก็เราก็อาศัยว่า ทำแล้วก็พัก แล้วก็ทำใหม่เราอาศัยว่าเราทำบ่อยกว่าเขา
อืม
ค่ะ
กว่าจะได้มาเล่มหนึ่งใช้เวลานานเท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณ4 เดือนค่ะ
โอ
4 เดือนเหมือ้นถ่ายละครเลย
เฮ้ยอยากรู้เหมือนกันนะเนี่ยเรื่องเนี้ยว่าแบบเล่มหนึ่งมันนานไหมอะไรเงี้ยแต่แพรวก็ต้องจดเป็นเขาโครง
อืม
อ๋อทำเพราะ
เรื่องเอาไว้ ทำพล็อตไว้ทำพล็อตไว้
ทำพล็อต ทำพล็อตน้องแพรวเก่งมากๆเลยน่าชื่นชมมากๆเลยผมว่าหลายๆคนแบบได้ดูเทปนี้นะครับน่าจะเห็นเป็นแบบแรงบันดาลใจอ่ะนะครับคือมีอุปสรรคทุกอย่างเลยแต่สามารถ
อ๋อ ค่ะ
ทำผลงานออกมามีอาชีพ
อืม
เลี้ยงครอบครัวได้
อืมฮึ
ใช่ไหมครับ
กำลังจะถามเรื่องนี้แหละว่า
อ๋อ
รายได้จากการเขียนหนังสือเนี่ย เป็นไงบ้างพอที่จะเลี้ยงอาจจะไม่ต้องบอกก็ได้ว่าหลักแสนหรืออะไรเงี้ยนะอ๋อล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเออ
อันนี้ก็คือบอกแล้วล่ะ
เออ ก็คือพอเลี้ยงตัวเองได้ใช่ไหมคะไม่ถึงหลักแสนหรอกจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
เออ
แต่ก็อยู่ได้สบายล่ะ
ใช่แต่ก็อยู่ได้
นะครับเพราะว่ายิ่งตีพิมพ์บ่อยๆนะครับก็ยังยิ่งได้รายได้ด้วย
แนวคิดในการใช้ชีวิตเนี่ยมันจะเป็นไปในแนวทางไหนอะคะ
แต่รู้สึกว่า ถึงเราเป็นแบบ ไม่แข็งแรงอย่างเงี้ย แต่เราการที่เราทำงานคือเรา รู้สึกว่าเหมือนเป็นหน้าที่ในการ เป็นคนเป็นมนุษย์ของเราอะค่ะ
ค่ะ
เราทำตามหน้าที่นั้นไม่ได้รู้สึกว่าการที่เป็นคนพิการแล้วมาทำงานมันจะยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นตรงไหน
อืม
มันก็คือ คนคนหนึ่งที่ทำงานแล้วก็ รับผิดชอบชีวิตตัวเอง
อ๋อ
เอ้ยถูกนะ จริงโจคือ
ประทับใจอ่ะ
คนพิการเวลาทำงานอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ว่าจะเก่งกว่าคนอื่นตรงไหนอ่ะแต่เป็นเรื่องที่เราจะต้องรับผิดชอบตัวเองคือความเก่งของแพรวอ่ะไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าแพรวเป็นคนพิการและแพรวเขียนได้แพรวเก่งตรงที่ว่าแพรวเขียนได้ต่อให้แพรวเดินได้แล้วแพรวเขียนหนังสือนิยายแพรวก็เป็นคนเก่งที่เขียนหนังสือได้
อืม
ก็เหมือนกับนักเขียนคุณธมยันตีคุณสุภาพสุวรรณคือเอ่ยชื่อท่านบ่อยหน่อยเนื่องจากว่าท่านเป็นนักเขียนนะคะ
ครับ อืม
ก็คือเป็นคนเก่งไง
เป็นคนเก่งคนหนึ่ง
ถึงแม้ว่าท่านจะเดินได้เลยแต่ท่านก็เป็นคนเก่งอ่ะ
ใช่ ครับอย่างนี้อยากถามน้องแพรว่ามีคติประจำใจในการใช้ชีวิตไหม
เราพยายามจะ คือเรารู้สึกตอนนี้เรามีความรู้สึกว่า เราแบบ celebrate life อะ
อืม
คือเรารู้สึกว่าการมีชีวิตเป็นเรื่องที่น่าเฉลิมฉลอง หมายถึงว่าเรา
อืม
ควรจะอยากทำอะไรก็ ทำควรใช้ชีวิตแบบ ให้เต็มที่
เต็มที่เลย
นี่แพรวถามจริงถ้าเกิดสมมติว่าแพรวไม่ได้มาเป็นนักเขียนแพรวจะเป็นอะไร
เราอยากเป็นหมอ
แพรวจะเป็นหมอ
อืม
ทำไม
คือไม่ได้เป็นคนที่ชอบอยากนั่งทำงานออฟฟิศ
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกอยากทำอะไรที่มัน ท้าทายอะไรตลอดเวลา
อืม
เรารู้สึกว่าการที่ได้ช่วยคน มันดีอะ
อืมเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วนี่เขาก็ช่วยครอบครัวนะพี่เพชร
อยากให้ โดยการ
ทุกวันนี้เมื่อกี้คุณแม่เขากระซิบมาคุณแม่น้องแพรวบอกว่ามีน้องแพรวเนี่ยแหละมาเลี้ยงมาดูแลแม่
ค่ะ แต่จริงๆแล้วพี่ก็มีความรู้สึกแอบคิดอยู่นะตะกี้นี่คือเรานั่งคุยกันในบ้านใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะมีคุณยายอยู่ในบ้านด้วยนะคะแล้วก็มีคุณแม่แล้วก็มีน้องแพรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็ยังรู้สึกเลยว่ามันไม่เหงาอะดูแล้วแบบว่ามือบ้านมีชีวิตชีวาอะไรเงี้ย
อ่า อืม ใช่ไม่เหงาครับแถวนี้ชุมชนเยอะ
เยอะมากเลย <laughs> พี่ๆน้องๆพี่วินอะไรต่ออะไรผ่านตลอดอะไรอย่างงี้แพรวค่ะอยากให้แพรวฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่อะค่ะว่า
ข้างๆเราเต็มเลย คนเพียบเลย <laughs>
ทำไงเราถึงแบบว่ามี เขาเรียกว่ามีแรงบันดาลใจ มีความคิดอยากจะทำนู่นทำนี่หรือว่ามีจินตนาการนู่นนี่อยู่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
การที่เรามีชีวิตเกิดมามันคือประโยชน์นะแบบ มันขึ้นกับว่าเราจะใช้มันเพื่ออะไรอะ
อืม
ถ้าเกิดเราคิดว่าเรา ใช้ชีวิตได้ดี ดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ย เราก็ เราเหมือนเราไม่ต้องเป็นภาระ ให้ใครอะ
อืม
ยิ่งกว่านั้นคือเราแบบสามารถ ช่วยเหลือครอบคนอื่นหรือว่าดูแลครอบครัวได้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เสียใจแล้วว่าที่เราเกิดมา
อืมเนี่ยนะครับเป็นประโยคที่ประทับใจจริงๆเนาะก็คือ
นะ
celebrate life นะครับทำตัวให้ดีที่สุดแล้วก็เป็นประโยชน์ที่สุดวันนี้ต้องขอบคุณน้องแพรวมากนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้เรามีงานประดิษฐ์น่ารักน่ารักมาให้เพื่อนๆและคนพิการทางบ้านได้ทดลองทำนะคะจากของรีไซเคิลที่อยู่ใกล้ตัว
เพราะความใส่ใจคือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
OR พร้อมร่วมสร้างโอกาสไปกับคุณ OR โอกาส
สนับสนุนโดย สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ จากธนาคารออมสิน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมช่วง DIY View ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีงานประดิษฐ์น่ารักน่ารักมาให้เพื่อนๆและคนพิการทางบ้านได้ทดลองทำนะคะจากของรีไซเคิลที่อยู่ใกล้ตัวเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีไหมว่าเราจะทำอะไรกันวันนี้ตามไปเลยค่ะ วันนี้เรามาทำกระปุกเก็บเงินให้เพื่อนๆน้องๆลองทำดูนะคะไม่ยากเลยง่ายมากๆแค่หากระปุกแก้วใสๆนะคะ ซึ่ง แต่ว่าอันเนี้ยมันก็คือกระปุกเก่าฝามันก็จะมีความขึ้นสนิมนิดนึง แล้วก็เลือกไซส์ที่เราอยากจะเก็บเงินนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะเก็บเพื่อสร้างบ้านหรือการศึกษาหรือท่องเที่ยวอาจจะใช้กระปุกใบใหญ่หน่อยก็ได้นะคะอันนี้เราทำให้เป็นตัวอย่างนิดนึงนะคะก็คือก่อนอื่นเลยเราจะแนะนำอุปกรณ์นิดนึงค่ะสำคัญมากก็คือกระดาษลังนะคะเพราะว่าเราจะต้องเอามาทดแทนฝาที่เป็นสนิมของเราซึ่งเราเป็นผู้หญิงอะตัวเล็กอะไม่สามารถเจาะได้เลยไม่รู้จะใช้อะไรเจาะเพราะฉะนั้นเรามาทำฝากันดีกว่า ด้วยกระดาษลังที่ลองตัดแล้วก็ ดินสอปากกาคัตเตอร์ ไม้บรรทัด ที่หลักๆเลยนะคะที่ต้องใช้อีกอย่างก็คือกาวลาเท็กซ์ค่ะ แล้วก็ อย่าลืมกระดาษเศษกระดาษห่อของขวัญหรืออะไรก็ได้นะคะสีสันสดใสก็ได้เอามาไว้พันขวด แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะอย่าลืมเงินนะคะเอาไว้หยอดงั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีไหมขั้นตอนแรก อันนี้เราเลือกขวดนี้มานะคะเราก็ตัดกระดาษลังออกมาเป็นชิ้นแล้วเราก็ร่างภาพ ตัวฝาที่ใช้อ่ะ จะต้องใหญ่กว่า ฝาจริงนิดนึงนะคะ ประมาณ 2-3 มิล ทีนี้เราก็ร่างไว้คร่าวๆก่อน จากนั้นเราก็ใช้คัตเตอร์อย่างระมัดระวัง กรีดออกมาให้เป็นแผ่นวงกลม ซึ่งกระดาษลังมันก็มีความหนา ต้องค่อยๆกรีดนะคะ อาจจะต้องกรีดด้านหน้าแล้วก็ กรีดด้านหลังอีกที อันนี้กรีดแล้วมันไม่หลุด แล้วก็หันหลังมัน กรีดตามรอยอีกทีนึง มันก็จะขาดง่ายขึ้นแล้ว ใช้มือดันนิดนึง เราก็จะได้วงกลมที่จะทำเป็นฝาแล้วนะคะ มีฝาแล้ว มันก็ต้องมีขอบ ก็ตัดกระดาษเหมือนกันค่ะ ให้มันเป็นเส้น ความยาวก็คือเรากะเอาจากตัวรอบฝาอย่างนี้นะคะ อีกนิดนึงค่ะ อย่าลืม เราต้องเจาะรูเพื่อที่จะให้มันเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือที่เราทำสำเร็จแล้ว ก็คือเจาะรูเสร็จแล้ว แล้วเราก็วาดลายด้วยดินสอ ตามที่เราอยากจะได้เลยค่ะ ลายประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนการติดฝาประกอบร่างกันนะคะ ด้วยการต้องใช้ขวดเนี่ย มาเป็นตัว กะขนาดนิดนึง สมมติว่าเราทาเสร็จแล้ว เราก็เอาที่เราทำไว้เนี่ยมาประกบร่าง โอเค เราก็จะได้ ฝาแล้ว ทีนี้เราก็กดมันไว้ให้กาวลาเทคอะติดกับขอบที่เราเตรียมเอาไว้ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นสิ่งที่เราจะได้หลังจากที่เราทำเสร็จก็คือ ฝาที่สวยงาม สามารถปิดกระปุกได้ น่ารักไหมคะ ทีนี้เราก็เก็บเงินไปเที่ยว เก็บเงินไปไว้เกี่ยวกับการศึกษาการเรียนซื้อหนังสือ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ อ๋อ เมื่อกี้ลืมนิดนึงค่ะ กระดาษที่เราเตรียมไว้อย่าลืมเอามาพันรอบๆนะคะ แล้วก็สามารถตกแต่ง ด้วยการเขียนว่าเราจะออมเพื่ออะไร เราก็จะได้เก็บไว้ดูว่าเฮ้ยอันนี้เราออมเพื่อการศึกษา เราอาจจะทำครัวต่อไปเพื่อสิ่งอื่นๆในอนาคตนะคะ อาจจะสร้างรายได้ด้วยการประดิษฐ์ให้มันสวยเก๋ขึ้นกว่านี้ก็ได้นะคะ ช่วง DIY View ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามดูมาถึงตอนนี้นะคะ วันนี้สวัสดีนะคะ